วันนี้นะครับก็เกิดดราม่านะเป็นการพูดคุยกันนั่นแหละเออ ทีนี้เนี่ยก่อนที่ทางท่านนายกเนี่ยเขาจะเข้าไปเรียกว่าชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณนะครับก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนและมันมีเสียงว่านายกส้มหล่น ทีนี้เนี่ยก็มีการพูดคุยกันนะครับว่า เสียงใครอ่ะใครเป็นคนพูดใครเป็นคนทำ ก็มีการพูดคุยกันเนาะว่าบางคนก็บอกว่าเออเนี่ย เป็นผู้ช่วยของสสของพรรคหนึ่งซึ่งอันเนี้ยไม่มีใครถ่ายคลิปเอาไว้ คือได้ยินแต่เสียงเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะพูดได้ครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเป็นเสียงของใครกันแน่ แต่แน่นอนครับมีคลิปแล้วต้องขอขอบคุณคุณ weeranan เนาะเออซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยได้ได้เห็นคลิปแหละแต่ไม่ได้ยินเสียงแต่คลิปของคุณ weeranan อะเสียงชัดมากอ่ะงั้นเดี๋ยวไปฟังกันครับ
นายกส้มหล่น
จะไปรอหน้าลิฟต์
เสียงใครวะนายกส้มหล่นไม่รู้